ไอ้ที่เดิมตรงนั้นไง
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย เอาแล้ว
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย หรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
โอเค ขอกราบสวัสดีผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEFTV นะ
เดฟซี
ก็วันนี้เนี่ยเรามากับที่011นะ
หนึ่ง
วันนี้เนี่ยเราจะมาลองกันนะครับว่ามันจะอันนี้หรือเปล่านะ มา ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอปิดด้านในก่อนแล้วกัน มีเสียงรถเหล็ก
พี่เบน เสียงรถ
ก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองกันนะ
อะไร อยากคิดเย็นชิบหาย ไม่ได้ถ่ายกันแล้วคนนี้ พูดแล้วมันจบตรงนี้อ่ะ เออ ใส่กุญแจตั้งนาน
เชียวแบตหมดว่ะ
เบ็ดหมดแล้วอันนั้นน่ะ ไม่งั้นไอ้พี่เดฟก็เอาอันนั้นใส่
ไม่เป็นไรถ้าแบตหมดก็ลงไปเอาละกัน โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลย เข้า
เออลองนะ
ตัว ตัวนี้ลื่นป่าวะ
ไม่มันไม่มีไอ้ สามงู
โอ้
เอ้ย
โอ้มันติดว่ะ
ดีกว่าซีเบียถ้าลงไปเอาดีกว่าเสียแบตนะ ลงไปไหน โอเค
ลงข้างล่าง
แล้วก็ลงซื้อชิวๆกันเนี่ย
แต่ให้มันแรงอยู่แล้ว โอ้หนามเขาเดิมเลยอ่ะ ตีนออกเนี่ย
ตีน กูหน้ามันเข่า
มาแล้ว
หน้ามันเข่าอ่ะ หนักโอ้โหยังหนัก
คุณผู้ชมตอนนี้มันฝนตกนะ
อุปสรรคเยอะจัด
ฮะ
อุปสรรคเยอะ
อะไรนะ
อุปสรรคเยอะ
น้ำเข่าเต็มเลยวะทำไมมันเข่าได้วะ
น้ำมันเข่าตอนถอยหลังแหละ
นี่เลย
คือ เหมือนมันเข่าตอนถอยหลัง มันอาจจะเข่าตอนถอยหลังอะ
โอเค แล้วกระบวมอีกวน
ระเบิด
ฝนเริ่มตกแรงเลยนะครับ เริ่มตกนะ
โอ้ ฝนหย่อยเม็ด
มันไม่ย่อยอะไรมันตกเลยเลย
<laughs> ดีนะมีโกโปร
กล้อง
ไป
เหมือนหางเสือมันจะไม่ทำงานเลย โอ้โหมันจะเอาไปตรงนั้นเลยนะ
เออแรงหรอกอุ้ยเกือบขวม
เฮ้ยเหี้ย
เออ
เฮ้ยน้ำเข้าแล้วน้ำเข้าแล้ว ออก
เออ
เสียอย่างหนึ่งว่ะโจกเยอะ
เออ
โจกเยอะนิดนึงนะทุกคน
ขับยาก
ขับมันขับยาก เดี๋ยวก่อน
โอ
โอ้
้ แรงอยู่
แรงไหม
แรงอยู่
แรงแต่ว่ามันไม่ใช่เลนเอ้ยตรงนู้นมันมีที่เลนป่าวะ แต่ว่ามันต้องลงน้ำ
ไม่ มัน ไกลอยู่นะเออมันติดโจลงไม่ได้
ที่โจก ไอ้ที่เดิมตรงนั้นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย เอาแล้ว
ควันกลุ่ม
Straight from the rip, we been equipped. Got the little bitch, hip to the hip, hop out the whip, smoking that pip, dropping the drip. I got a new riff, pulling the strings, switching my scenes, living like king, we're making that green.
It ain't the same. We made a new lane. We been on the ship. We made a new word.
Hit after hit, we been legit. They I'm rather annoyed. You been for one, you getting destroyed. I've been in a position they trying to avoid. I've been on the time and they can't be ignored. I cannot wait, debate or deflate. I look at my fate, back in the face. Cook alive and serve it the ace. Yeah, we on pace when you look at a plate. I get deep in my bag and let out all the rage. Set a new standard, manage through the maze. On top, on stop, when properly paid. On that.
เอาทุกคน ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยดูอ่ะมันนิดเดียว
อืม
ขับไปมันก็จะไปตันโจก
อืม
เดี๋ยวต้องไปหาหมายอื่นนะทุกคน
ลองสไลด์ลงตรงนี้
อะไรบาอะไรมันที่แตกแล้ว
อะไรแตก
เนี่ย
ไม่หมายถึงคน
อะไรก็แค่นั้นแหละ
เอาไหมล่ะ ลื่นมัดมันลื่นมัด
โอ้
คราวนี้ก็ตอนแรกไง
นิดแล้วเนี่ย
เออ
กูหลายกว่านะ
นิดกว่า
มอเตอร์ใหม่ เอา ไปเดี๋ยวเราไปหาไม้อื่นกันตรงนี้มันอันนั้นว่ะ มันไม่ค่อยจะมีทีเลนเท่าไหร่
วกโถไหมนะ
ฮะ
วกโถ
บ
อยากรู้จะใส่เสื้อชูชีพทำไมวะน่ะ
เพื่อที่เวลา
ป้องกันไงความปลอดภัย
ป้องกันนี่ สมมติว่าจะถลายลงเนี่ยไป
ไป
let's go โอ้ย
อุ้ยเหี้ย DIY
ตอนนี้ทุกคนมันกำลังตกแรงกว่าเก่าเลยนะดู ฝนตกอย่างแรงเลย
โอ้
โอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาใหม่แล้วกันนะทุกคนอันนี้คือ เราก็น่าจะกลับบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวเราลืมปิดว่ะ ก็ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ฝนมันตกแล้วดู
ตกแรงมาก
ตกแรงแรง งั้นเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกแรง ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.